วันนี้เราก็จะมาสุ่ม skin ระดับ Legendary นะครับสองตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือซอเบแล้วก็แบ็คเพิร์ลนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับสมัยแสงจันทร์กับนางฟ้าทะเลที่จะอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามการกดสุ่มแต่ว่าคราวนี้จะมีเครื่องมือช่วยให้ด้วยก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือเนื่องจากเจ้าสามตัวนี้รวมนางฟ้าทะเลด้วยเนี่ยมันเป็น top three ในการชนะการประกวด skin ของปีที่แล้วนั่นเองนะครับทำให้มีรางวัลให้ก็คือถ้าเกิดเราสุ่ม skin ไปทั้งหมด แปดสิบ ครั้งแล้วเนี่ยมันจะมีกล่องตัวนี้ให้นะครับเป็นกล่องเลือกจากสาม skin เนี้ยที่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มีแสงจันทร์กับนางฟ้าทะเลแล้วอ่ะคราวนี้แนะนำว่าให้กดสุ่มจากตู้นะครับแค่ประมาณ แปดสิบ ครั้งก็คิดว่าไม่น่าจะเกลือขนาดไม่ได้ Legendary สักตัวนะครับซึ่งได้ตัวไหนก็ได้หลังจากนั้นค่อยเอาตัวกล่องเนี้ยมากดหาอีกตัวที่เหลือทำให้เราไม่เปลืองทรัพยากรลูกบาศก์ในการสุ่มมากเกินไปนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีของรางวัลอื่นๆให้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเป้าหมายแรกนะครับผมจะต้องสุ่มให้มากกว่า แปดสิบ ครั้งเพื่อเอาของตัวนั้นนะก็จะใช้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์ซึ่ง ผมมีตอนนี้ลูกบาศก์ประมาณแสนหนึ่งแล้วก็จะบอกว่าลูกบาศก์ทั้งหมดที่ผมมีนะเกิดจากการดองแล้วก็เล่นกิจกรรมที่ได้เยอะที่สุดอ่ะจะเป็นพวกกิจกรรมขยันอย่างกระดานซากุระที่ผมเพิ่งผ่านมาผมน่าจะเก็บลูกบาศก์จากกระดานนั้นนะได้ประมาณ สามหมื่น กว่าแล้วก็ดองเก็บมาเรื่อยๆซึ่ง การดองสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยที่จะไม่ต้องเติมแพ็คเลยนะครับผมก็ไม่เคยเติมเนี่ย ก็จะแนะนำว่าจะต้องมีการบริหารกลยุทธ์นะครับให้ดีๆก็คือเราจะใช้ลูกบาศก์เฉพาะตู้ที่เป็น Legendary แล้วก็ Limited นะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีจำเป็นจำนวนจำกัดแล้วก็มีเพิ่ม rate ให้ตามนี้ ส่วนไอ้ตู้ที่มาพร้อมกันอย่างตู้ระดับ Epic เนี่ยที่เห็นสองตัวหน้าตู้เนี่ยอย่าไปกดเชียวนะ ก็คือมัน rate เท่ากันหมดนะครับเนี่ยเท่ากับตัวทั่วไปไม่ได้มีเพิ่ม rate ดังนั้นไม่แนะนำให้กดตู้นี้โดยเด็ดขาดถ้าเกิดอยากจะได้พวก skin พวกนี้นะครับแนะนำให้เอาดาวเกลือที่เราจะกดได้จาก Legendary แล้วก็ Limited อะอยู่แล้วอะค่อยเอามาแลกเอาเนี่ยจากตัวที่รันผ่านมาก็จะมีมีทั้งหมดนะครับ เพราะว่าดาวเกลือเนี่ยไม่สามารถแลกระดับ Legendary แล้วก็ Limited ได้จึงควรจะเอาลูกบาศก์ไปสุ่มตู้สองตู้ดังกล่าวแล้วเอาดาวเกลือมาแลก Epic จะดีที่สุดนะครับนี่คือกลยุทธ์หนึ่งทำให้คุณไม่เปลืองลูกบาศก์แล้วก็มีลูกบาศก์เพียงพอสำหรับกดตู้ต่อๆไปอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะครับสำหรับอ่า Legendary ตัวไหนก็ได้นะครับผมจะกดไปก่อนทั้งหมด แปดสิบ ครั้งเพื่อเอากล่องนะอ่ะไปเลยนะครับไม่ต้องลุ้นเลย เพราะว่ามันได้คิดว่ามันไม่น่าจะหลุด rate ขนาดนั้นแล้วล่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ข้าม ครั้งที่สองก็ต้องกดทั้งหมดสิบหกโลนะ โลละห้าครั้ง สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้านะครับ แล้วก็หก อันนี้กดไปแบบไม่ต้องกลัวเกลืออยู่แล้วนะเพราะว่าลูกบาศก์มีเยอะแยะ โอเค อัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับ เป็น หนึ่งจุดสาม เท่า ตอนนี้เรทถูกอัพขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดห้าสาม ไปต่อครับ อ่ะ อ่านี้กดมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูตัว ที่สุ่มก่อนว่าถึง แปดสิบ ครั้งแล้วยังนะ อันนี้ แปดสิบ ครั้งเรียบร้อยนะครับ ก็กดรับมาก่อน ส่วนในกล่องนี้เมื่อกดรับมาแล้วอย่าไปกดใช้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เลือกก็คือนางฟ้าทะเล ซอเบ แล้วก็ แบ็คเพิร์ล ก็ไปสุ่มให้ได้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยมากดเปิดกล่องนะครับ มันจะได้เลือกได้ โอเค ไปต่อเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ได้แถมเจ้ามาการีนมาด้วย มันก็จะมีโอกาสได้พวกนั้นอยู่นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้แถมฟรีๆมา อันนี้ขึ้นเป็นขั้นสี่ หนึ่งจุดเก้า เท่าแล้วนะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นี้เป็น สองจุดสอง เท่า ศูนย์จุดเก้า แล้ว อ่ะได้แล้วนะครับ Legendary ตัวไหนก็ได้ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งค่อยไปกดกล่องได้ อ่าตัวแรกได้ซอเบนะครับ เนี่ยก็คือถ้าได้ตัวหนึ่งก็คือหยุดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มต่อแล้ว เจ้ากล่องนี้นะครับ ผมก็เลือกตัวที่ยังไม่ได้ก็เป็นเจ้าแบ็คเพิร์ล อ่าแล้วก็มารีวิว skin กันเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อย อ่าก็จะมีความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีแจกเพชรให้ด้วยนะช่วงนี้
เห็นนกสีทองตัวน้อยงั้นเหรอ โชคดีนะเนี่ย
อันนี้บทพูดก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้คือเจ้าซอเบ้
หาทางกลับขึ้นไปเจอหรือยัง ระวังล่ะ ถ้าหันย้อนมาดู อาจจะถูกลากกลับลงมาก็ได้
อันนี้ก็แบ็คเพิร์ลนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวจะไปทดสอบอในการ skill กันนิดนึงนะ การโจมตีปกตินะครับก็จะเปลี่ยนจากน้ำแข็งเป็นขนนกนะ
เสียงแห่งเหล่าเทพ
แล้วก็อันนี้อ่าบทพูดก็จะเปลี่ยนไป skill เป็นเสียงเหล่าเทพจากเดิมที่เป็นรู้สึกน้ำเกล็ดน้ำค้างอะไรนั่นแหละสักอย่าง อ่าส่วนเจ้าแบ็คเพิร์ลนะครับ ก็จะเป็นโจมตีปกติอ่าเป็นลูกๆอะไรสักอย่างออกไปนะ แล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีรูปดอกกุหลาบนะครับ รู้สึกว่าของเดิมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจมลึกสู่ทะเลสีดำใช่ไหมอันนี้ความมืดจะจินคืนจินเก้าแทนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับประมาณนี้ โอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับการสุ่มระดับ Legendary ก็ถือว่าเกลือไหมก็เกลือนะ เสียไปประมาณ ห้าหมื่น ค่อนข้างจะเยอะแหละ แต่ว่านั่นแหละเราดองมาเป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็นั่นแหละเป็นแนวคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะ เกลือแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราหวังกันที่แบบการันตีเนี่ยคราวนี้ถือว่าช่วยนะ เพราะว่ามีกล่องมาช่วยทำให้เราไม่ต้องสุ่มหาถึงสอง skin ก็ทำให้ง่ายขึ้นสำคัญที่ว่านั่นแหละทุกครั้งที่มีกิจกรรมมา พวกลูกบาศก์เนี่ยมันจะได้เยอะจากกิจกรรมไหนก็พยายามทุ่มเทกับสิ่งนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเติมแพ็กเกจใดๆนะครับ ก็มันถือว่าเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งนะที่สามารถดองได้เช่นเดียวกับเพชรนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ